โอ้โห นี่กู
ถ่ายคลิป
ไม่ต้องถ่ายกูนะ
ถ่ายคลิป <laughs> เดี๋ยวเอาคลิปไปลง เอาตัด เกี้ยกล้วยมันจะหักไหม
ก็หักตรงฟันตรงกลางอะแบงค์เออ
แล้วพี่มารับดิ พี่ รับทันไหมเนี่ย
ไม่ทันหรอกโหนลงมาเลย ไอ้ต้นนี้มันค้ำอยู่ไง
เฮ้ยพี่เดี๋ยวกล้วยหัก
ให้เชียวไปรับ
ไม่เป็นห่วงอะไรเป็นห่วงกล้วย ลงไหมอุ้ยได้แล้ว โอ้ เอาแล้วครับ กล้วยลงมาแล้ว ตัดเลย ไม่รอ โอ้ยอันนู้นออกปีแล้วนี่ แล้วต้นกล้วยก็ทำอะไรไม่ได้เลยเนาะ เอ๊ะจะไปขายไหนโอ้ยดูเครือใหญ่มาก ดูพี่ถือก่อน โอ้โห พี่ยกขึ้น โอ้ยดูดิ ใหญ่มากเลยอะ่ะ มันไอ้นี่แล้ว โอ้โห ใหญ่จริงๆ